สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมกับเกม One Piece Bounty Rush วันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวโรเจอร์ นะครับแล้วผมจะใช้เหรียญสามลูฟี่อย่างนี้ให้ทุกคนดูเลย โคตรโหดแล้วผมจัดมาอย่างดีอย่างเรียบร้อยแล้ว เซตนี้โหดจัดๆเดี๋ยวต้องมาดูในเกม เดี๋ยวคอยดูได้เลยครับผมไป เดี๋ยวไปเจอกันในเกมดีกว่าให้ดูเหรียญคร่าวๆแล้วไปเจอกันในเกมไป แล้วมาเริ่มกันที่เกมแรกกันเลยนะครับผมผมก็จะเป็นโรเจอร์อย่างเดียวนะครับ ถ้าไม่มีสถานการณ์คับขันจริงๆผมจะไม่เปลี่ยนตัวนะครับผม ผมจะเล่นแต่โรเจอร์อย่างเดียว นะครับ เปิดมาฟังผม ค่าพลังหนึ่งแสนแปดหมื่นกับอีกฝั่งค่าพลังหนึ่งแสนเก้าหมื่นอุ้ยบ้าไปแล้วชนะไงครับเนี่ย นะครับมาเริ่มกันเลยแล้วผม จะเตรียมมายึดธงแรกเลยเนี่ย แย่งได้ปะเนี่ย คือแย่งไหมผมได้นะโอ้โห ต้องทำ quest นะประจำวันทำทุกวันนะครับเพื่อนๆนะได้เพชรด้วยทีละหนึ่งเพชรทีละหนึ่งเพชรยังดีครับจังหวะนี้ปาดคามูซารีไปก่อน เงียบไปนะครับเมื่อกี้ผม ปาดไม่โดนเฮ้ยปามาลบลบลบทันได้ลบทันยึดธงสองต่อเลยทำ quest ประจำวันนะครับผม นี่นิ้วเข้าสองต่อ ยังไงแชง แชงยังไงรอจังหวะรอจังหวะ ตีลอก เปิดพลังยึกๆยังไงซัดริวโอไปโดนไหมโดนครับผมโอ้เรียบร้อยโดนกราฟ นะครับอย่างโหดตอนนี้ยังไงต่อแล้วผมก็ไปครับและจังหวะนี้คูซานยังไงปาดคามูซาริโอ้ยแม่งเอามัดปาปาดไม่ตาย ทำไงวะเนี่ย skill ก็ไม่มีตีธรรมดาไปก่อนตีธรรมดาตีธรรมดาตีธรรมดาโอ๊ต โดนกราฟไปแล้วเหรอ อุ้ยกามตานี้มันโหดจังอะ ปาดคามูซาริ แล้วรอจังหวะคุซานลุกแล้วก็ง้างเลยง้าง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 แล้วก็ซัดเข้าไปโอ้ไม่โดนนะผมแล้วก็ตีเวลาตีเวลาตีโลแตกไปตีโลแตกไปตีโลแตกไปตีโดนก็ตีโลแตกด้วย ตีโลแตก ตีโลแตกคุณมันล้มมาแล้วนะครับตัวตัวอะไรครับเนี่ย แล้วจังหวะนี้ผมเกินมาอีกรอบจังหวะนี้ยังไงอาไคนุปล่อยมาผมปล่อยสวนโดนเต็มเต็มโคตรโหดแล้วก็ง้างอุ้ย นี่แล้วนะครับตานี้มึงโหดนะตานี้มึง top form นะครับนะผมเปลี่ยนมาเป็นใช้เปลี่ยนเป้าหมายแล้วแทงทะลุเรียบร้อยปักอีกทีนึงตายไหมไม่ตายโอ้โหยึดธงเนี่ยอุ้ย รอจังหวะรอจังหวะนะครับผมจังหวะนี้ยังไง ไม่มีใครตามมาไม่มีใครมองยึดรอเลยอุ้ยเฮ้ยอย่ามาตายอยู่มาตายอยู่ไม่เป็นไร เฮ้ยบักแดง บักแดงบักแดงโอ้ยโอ้ยโดนบักแดง อุ้ย บักแดงเข้าผมในสองรอบแล้วนะ เปิดมาโรเจอร์แล้วก็ปาดไปก่อนเราไม่รู้เราเน้นปาดไปก่อนตานี้ นะครับ โอเคแพ้ไม่เป็นไรแต่ไปเจอกันตาสองเลยดีกว่าไป แล้วเปิดมาตาที่สองผมก็จะเล่นโกดีโรเจอร์หรือราชาโจรสลัดโรเจอร์นั่นเองผมก็จะเล่นเหมือนเดิมนะครับผม นะตานี้จะดูกันว่าผมจะโหดแค่ไหนมาดูพลังฝั่งโน้นกับฝั่งเราดีกว่า นะครับก็ฟังผมหนึ่งแสนเก้าอืมก็น่าจะโหดโยนะครับแต่มาดูฝั่งโน้นกัน อันนู้นแสนเก้าเหมือนกันก็ถือว่าโซสี่นะครับฝั่งนู้นตัวค่อนข้างสุดโหดเลยผมไม่ซาโบเอ็กตัวใหม่ มารอกัน มาเริ่มเกมแล้ว แล้วเพื่อนไปยึดธงแรกโอ้ผมเสียดายมากเลยผมก็ไปยึดธงสองแทนไป ยึดธงสองกันเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วไงหลบหลบหลบก่อนแล้วก็คอมูสาลีไปอุ้ยยังโหดเรา และทำการแอบไปยึดธงสองกันเลยครับผม มีใครมาไหม และได้ธงสองแล้วปามาพอดีจะพ้นไหมเนี่ยไม่พ้นนะครับผม อุ้ย แล้วใครนุกก็อยู่ฝั่งนู้นผมทำอะไรเนี่ยตีมาโอ้ยไม่ได้ อุ้ยแทงมาปาดตรงไหนเนี่ยมองไม่เห็นเลย รอที่เพลแล้วก็ปาดคามูซาลีไปโดนเต็มเต็ม ต่อจากคามูซาลีก็หงางต่อเลยก็ซัดไปเต็มเต็มตายไปอีกหนึ่งตัวโชว์โหแล้วตายโอ้โหโชว์โหแล้วเอาจริงตีธรรมดาตีธรรมดาตีธรรมดา แล้วถอยมาตั้งล่างนะครับแล้วก็แล้วแล้วจังหวะโอ้ยต่อได้เอาเพื่อนแย่งปาดเอาปาดมั่วแล้วปาดมั่วแล้วยึดธงได้ เพื่อนแย่งเพื่อนช่วยยืนนะครับผม เฮ้ยไฟมาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ยไม่ได้ดูเลย ต้องดูนะครับผม อุ้ยคูสันมาอีกเยอะจังตีธรรมดาก่อน เราจังหวะเราจังหวะเราจังหวะนะครับแล้วดอทเข้าไป ปามูซาลีอือ เน้นเน้น เค โอ ไปนุ่ม ยึดธงกลางยึดคืนเหมือนเดิม ไม่รู้มันยึดมันตอนไหนเนี่ย ยึดคืนมันยึดคืน ดูดูในแมปอ๋อแข็งมาดอดเลยแล้วก็ง้างง้างง้าง ง้างแล้วก็ ซัด อือหือคามูซาลีซ้ำไปทิ้งโอ้ไม่โดนมันอมตะอยู่ตีธรรมดาก่อน โอ้ยเจ็บเจ็บโอ้โหเจ็บ ขาขาซัดมาออกว่าสวนต่อขาซัดมาผมสวนต่อผมสวนต่อผมไม่หยุดจะเอาให้ได้จะเอาให้ได้อะกูซัดต่อซัดต่อแชงมาชกกูซัดต่อซัดต่อซัดล่วงล่วงเลยอ้าว โดนอะไรวะเนี่ย ยี่ เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาตั้งตัวตั้งตัวจังหวะนี้ เดี๋ยวต้องไปเติมธงกลาง เฮ้ยคูซันคามูซาริเอ้าเราไปล็อกตัวอื่นเออแต่ไม่เป็นไรก็ได้ เค โอ ไปตีคูซันตีธรรมดาโคตรโหด อุ้ยแรงเนี่ยเออโรเจอร์ถือว่าแรงอยู่ จังหวะนี้ผมก็ต้องตีไอวอลให้มันแตกครับเพื่อไปล่อคูซันต่อเฮ้ยเดี๋ยวติดอะไรเนี่ยวิปามาก็หลบคูซันโดนปาไปเต็มๆจังหวะนี้ยังไงรอมันลุก รอลุกก็ตีธรรมดาล่อไปดอลบแล้วก็ฟัน โอ้ยโดน โอ้ลุกไปออกมาอย่างนี้ลบมาต้องแก้แค้นนะครับเพราะนี้ รอจังหวะจังหวะ จังหวะเราลองคามูซารีมันดอไปแล้วมันลงไงก็ลงไม่ได้หรอก จังหวะนี้ใกล้หมดเวลาชนะไหมชนะไหมง้างก่อนง้างเท่ๆแล้วก็ซัดไปแล้วจังหวะนี้ยังไงยังไงยังไงมีคนยึดคืนไหมไม่มี ชนะไอ้น้อง ก็ตามแล้วนะครับก็ตามที่เห็นมันเป็นยังไงก็ดูกันนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอไปก่อนสวัสดีครับ